พิธีฉลองตราตั้งเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านแก้ง ตำบลแก้ง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวบ้านแก้ง ผู้นำหมู่บ้าน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน พร้อมด้วยศิษยานุศิษย์ช่วงบ่าย จะเป็นขบวนแห่พระอธิการทรงพล กตะปุญโญ เจ้าอาวาสวัดป่าบ้านแก้ง จากวัดบ้านแก้ง ไปยังวัดป่าบ้านแก้ง ตลอดระยะทางมีชาวบ้านมารอส่งน้ำด้วยความปลื้มปิติและดีใจ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดพิธีเถราภิเษก พระอธิการทรงพล กตะปุญโญ เจ้าอาวาสวัดป่าบ้านแก้ง โดยมีนายโกเมศเพ็งศรี ปลัดอาวุโส อำเภอเดชอุดม เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมพิธีอ่านประกาศตราตั้งเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านแก้ง พระครูเวตวันวรกิจ รองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี เจ้าอาวาสวัดเวตวันวิทยาราม ประธานฝ่ายสงฆ์ กล่าวสัมโมทนียกถา พิธีบายศรีสู่ขวัญ พระเลขาเอกลักษณ์สมจิตโต ยังได้ฝากขอบคุณ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการภาครัฐและเอกชน กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ญาติโยมศิษยานุศิษย์ทุกฝ่าย ที่พร้อมใจกันให้งานนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
ที่สิมีคนมาบอกมาจาหรือประชุมกัน ประเด็นว่าจังไดแน่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ พากันถามจังก่อนเพื่อความร่วมมือร่วมใจเข้าใจกัน มันจะเกิดเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ถ้าเธอเฮ็ด